เราจะนำอิฐหินปูนทรายนะครับ ที่เราเหลือจากงานก่อสร้างวัดเรานะครับ ไปบริจาคให้วัดศรีสำราญบ้านท่าลาดนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็ช่วยพระช่วยชาวบ้านที่นั่นดูแลวัดอยู่นะครับ ลูกหลานของเรากำลังขนทรายขนหินใส่กระสอบนะครับ เราจะใส่รถขนของไปนะครับ ที่วัดศรีสำราญบ้านท่าลาด มีการปรับปรุงศาลาพักญาตินะครับ ได้เทปูนและจะปูกระเบื้องใหม่ ทำอาสน์สงฆ์เพิ่มเติม ซึ่งใช้งบประมาณเป็นแสนบาทเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ลดรายจ่ายลง เราก็เอาของที่เหลือจากงานก่อสร้างของวัดเหล่าอาภรณ์นะครับ ไปให้ช่างที่นู่นได้ทำงานนะครับ เพื่อว่าจะได้ซื้อสิ่งของน้อยลง มันก็จะประหยัดรายจ่ายลงไปอีกนะครับ เงินก็จะได้เหลือ อ้าว ช่วยๆ กันครับ